แต่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแค่นี้แหละ นี่มันนิมิตหมายที่ดี พรุ่งนี้เด็กๆไปขอนแก่น ดิฉันก็ไปขอนแก่นค่ะพรุ่งนี้ดิฉันไปที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็ได้เจอลูกชายได้เจอหลานด้วยแม่เล่า เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงก่อนแอปอ่านได้ไหมแอปอ่านก่อน แอปอ่านแป๊บนึงก่อน แหมคนดูจะ700คนแล้วดูอะไรวะเนี่ย แม่แต่คิดว่านางสู้นะ ก็ อาจจะมีพูดคุยอะค่ะเท่าที่ดูอะมีพูดคุยแหละ มีพูดคุยแหละ แม่จ๋าหนูแป๊บฝนตกหนักมากลูกชายบอกว่าแป๊บหนึ่งแม่จ๋าฝนตกหนักมาก ได้ คดี เป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะนางทักมาแม่จ๋า ฝนตกหนักมาก สวยไหม หน้าไม่ตึงก็คือดึงเหอะ14 วันได้ขนาดนี้ ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวหนูโทรกลับโอเค ฝนตกหนักเดี๋ยวนางโทรกลับค่ะ วันที่14มีอะไรนะอีมาลีขึ้นศาลไง ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะสวยไหม สวยเนาะ
สวย
14 วันนะเธอ14 วันสวยขนาดนี้น่ะ เนาะ14 วันนะคะดึงหน้า นะคะยกคิ้วส่งกล้องดึงหน้าฟูลเฟสนะคะเนี่ย14 วันวันนี้ นะคะโรงพยาบาล KRM ขอนแก่นนะคะ นี่วันนี้ดิฉันอยู่ที่รณพีคลินิกค่ะ สวยจริงใช่ไหม คิดว่าไม่ได้ไก่เกลี่ยอาจจะมีการพูดคุยมีการให้ข้อเสนอกันนะคะแต่เดี๋ยวลูกชายจะโทรกลับ เดี๋ยวลูกชายจะโทรกลับเพราะว่าฝนตกหนักมากเดี๋ยวนางโทรกลับ เดี๋ยวถ้าคนอยากรู้ว่าเดี๋ยวคืนนี้ดิฉันจะไลฟ์สดให้นางโทรกลับก่อนเดี๋ยวฉันจะขึ้นไลฟ์เลย ไปประกวดเถอะประกวดอะไรคะ ไปประกวดเหรอเธอเห็นนางงามสระแก้วไหม พอฉันเห็นนางงามสระแก้วแล้วฉันรู้สึกแบบว่าถ้านางประกวดได้ฉันก็ประกวดได้แหละ ใช่ไหม เดี๋ยวนะว่าจะไปทำจมูกที่กรวิน ทำที่รณพีก็ได้ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่รณพีคุณดิฉันขายรณพีอยู่นะคะ ผู้ใหญ่โดนไม่เห็นไม่ได้ยิน ได้ยินทางโซเชียลตอนนี้ ดิฉันอยู่รณพีค่ะคุณทำที่รณพีก็ได้นะคะตอนนี้เพราะว่าเป็นเครือเดียวกันค่ะ
แอบแม่ก่อนแอบแม่ก่อน
ถูกไหม อะไรเนี่ยมาให้ฉัน อยากซื้ออะแต่ไม่มีตะกร้าทักบ้านเขียวมาหน่อยนะซื้ออะไรคะคุณ เดี๋ยวนะคุณซื้ออะไรคะคุณอยากซื้อศัลยกรรมคุณทักไปที่ รณพีคลินิกค่ะ เนาะ ดิฉันไม่ได้ขายนะคะดิฉันแนะนำคุณต้องทักไปเองค่ะ แม่ลองประกวดนะ เนี่ย14 วัน หน้าก็ตึงนะคะเนี่ยคิ้วก็ไม่ตกนะคะตาก็ไม่ตกร่องแก้มก็กริบนะคะเนี่ยค่ะเหนียงก็ไม่มี คดี5 ล้านไปถึงไหน ตรงใกล้บ้านนนทบุรีค่ะแม่นนใกล้นนทบุรีก็คือสาขานนทบุรีมีค่ะรณพี
บางบัวทองบางบัวทอง
รณพีมีสาขาบางบัวทองค่ะคดีฟ้องร้องเป็นยังไงบ้าง ดึงหน้ากี่ใบเทาคะเริ่มต้นที่130ใบเทานะคะคดีวันนี้โทรหานางแล้วค่ะเดี๋ยวนางโทรกลับมาค่ะเพราะว่าฝนตกหนักไม่ต้องกลัวค่ะอาจจะแบบคืนนี้ดิกี้อัปเดตให้เนาะ สีเสื้อกับสีปากแซ่บมาก แซ่บไหม ติดตามเพิ่งมานานเพิ่งมาค่ะเพิ่งมา เดี๋ยวจะไปแล้วนะคือมาอัปเดตแค่นี้นะคะ14 วันไงปากกับเสื้อต้องสีเดียวกันไง ตาสวยตาสวยอยู่แล้วค่ะเป็นคนสวยค่ะแล้วมั่นใจว่าเด็กลงด้วยเนาะนี่ค่ะ มั่นใจว่าเด็กค่ะ นะจ๊ะช่องดิฉันกลับมาแล้วนะคะหลังจากโดนแบนไป7 วัน <laughs> ดิฉันจะระมัดระวังนะคะจะแบบไม่เกรี้ยวกราดแล้วจะเบาๆนะคะ แม่คืนนี้กี่โมงปากจมูกสวยไปหมดสวยไปหมดเดี๋ยวนะสวยไปหมด ถ้าปากจมูกสวยโอเคสวยไปหมดหมายถึงไม่อยู่กับตัวเองเลยใช่ไหม จมูกสวยค่ะจมูกสวยอยู่แล้วค่ะ เนาะ คืนนี้ประมาณหลังประมาณ 3-4 ทุ่มเดี๋ยวรอให้ลูกชายอัปเดตก่อนเดี๋ยวดิฉันจะแบบ ประกาศนะคะประมาณนี้ดีไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะยกคิ้วเห็นไหมเนี่ย ยกคิ้วดึงหน้า เห็นไหมตรงนี้ที่มันเคยหย่อนคล้อยมันหายหมดเลยหน้าตึงมาก ตอนนี้หน้าตึงไม่ต้องพึ่งติ่งอวยนะคะหน้าตึงค่ะหน้าตึงด้วยการดึงหน้าค่ะหน้าตึงถ้าอยากหน้าตึงต้องดึงหน้าค่ะไม่ใช่ให้คนอื่นอวยนะคะอยากหน้าสวยนะคะหน้าเป๊ะก็ต้องทำเถอะต้องทำนะคะ ถ้าไม่สวยก็ทำเถอะเนาะตรงไหนเหี่ยวตรงไหนยานก็ทำค่ะเนาะ เด็กขึ้นสวยขึ้นค่ะมั่นใจค่ะ หน้าเปลี่ยนเลยจ้าสวยขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวคืนนี้มาอัปเดตเอาแค่นี้ก่อนมาอัปเดตเดี๋ยวคืนนี้มาอัปเดตนะคะ ว่าจะอย่างไรนะคะ มาลีกำลังไปขอตังทนายใหม่ไง นั่นแหละเดี๋ยว รอคุยกับลูกชายเสร็จเดี๋ยวแบบ จะคุยกับลูกนะคะว่าอะไรยังไงเนาะว่าสรุปยังไง ไปก่อนนะทุกคนฉันรู้ว่าทุกคนรอใส่ใจอยู่เรื่องนี้เดี๋ยวฉันอัปเดตให้คืนนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย